คำเตือนก่อนจะดูคลิปนี้ต้องฟังก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นการสอนรับหรือการ spoil ของฟรี UGC Limited ซึ่งมีความไม่แน่นอนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวันที่เวลาและลิงก์ต่างๆ หากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆพี่แป้งจะมาอัปเดตให้น้องๆนะคะ ทุกคนชุดแม่ไก่สีขาวสุดน่ารัก บอกเลยว่าใครพลาดชุดหนูไปนะคะบอกเลยว่าไม่ต้องเสียใจเพราะมีชุดหนูก็ต้องมีชุดไก่เฮ้ยต่อไปจะมีชุดเสือชุดลิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะบอกเลยนะคะ ชุดนี้น้องๆสามารถรับได้นะคะบอกเลยว่าเวลาค่อนข้างที่จะดีเลยไม่ดึกเกินไป ซึ่งวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไอเทมน้องแม่ไก่เนี่ยไว้ใต้คลิปให้กับน้องๆนะคะน้องๆก็แค่กดลิงก์นะคะ แล้วรอเวลาตามที่พี่แป้งบอกจากนั้นกด refresh ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าคำว่า buy จะขึ้น ซึ่งจะมาในเวลาเที่ยงคืนของวันนี้นะคะน้องๆกดรีไปเรื่อยๆตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีหนึ่งนะคะ ของสต็อกไม่มากไม่ถึง 1,000 ชิ้นยังไงก็ขอให้น้องๆได้กันเยอะๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่แป้งมีคลิปเซอร์ไพรส์กับ FC ทุกคนด้วยบอกเลยว่าถูกใจน้องๆแน่นอน อย่าลืมมาดูกันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย